ไปไกลเถอะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทสึมโนกาตลิจังจ้า
บอบิ๊กไบค์ครับผมวันนี้เอาใจวัยรุ่น New Shape ตัวใหม่ล่าสุดครับผม
ตัวใหม่ไม่เน้นขับซิ่ง เน้นวิ่งทำกิน รูปหล่อพ่อรวย
อ่า
จัดให้เลยคันนี้
หรือว่าสายซิ่งนะผมเอาไปเดินท่อ
จ้า
remap แรงโคตร
โอ้โหสุดยอด
โอ้
แล้วไงต่อ
นะ อ่ะนะผม
พบกับสีเทาไอ้สีอะไรวะ
เดี๋ยว น้ำตาล
น้ำตาลเมทัลลิก
อ่าตอนนี้มือหนึ่งหาได้ไหม
จัดให้เลยสวย หาไม่ได้แล้วนะ
ศูนย์หาได้ไหม
มันปิดไปแล้ว จะไปหายังไง
มือสองแพงๆต้องต้องต้องซื้อไหม
ซื้อดิ
เฮ้ยแต่เรามีราคาถูกอะ
มันไม่เออแต่มันไม่ต้องซื้อขนาดนั้นไง ของเราราคาแบบย่อมเยา
อ่า อ่า
ผ่อนสบายสบาย
ราคานี้แบบราคาโจรเลย
ราคาจน
ย่อมเยา
ย่อมเยา
ย่องเบา
ย่องเบาแล้วก็ไม่น้อยเออ
เออ
ไม่ไม่ถึงแสนโลด้วยนะ
เอาปีนี้ผ่อนเท่าไหร่
ราคาผ่อนปีนี้ห้าพันบาทเอาไปเลย
บาทห้าพัน
ห้าพันถ้วนๆใช่
ดาวแสนหนึ่ง
เอาไปเลยเด้อเชฟโรเลตโคโลโด
ดาวแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ดาวแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งจะผ่อนเท่าไหร่สี่พัน
โอ้ ไม่ดาวแสนหนึ่งไม่ต้องดาว
ดาวแสนหนึ่งไม่ต้องดาว
เออ
เอาไปเลยฟรีดาว
ครับผม
จ้ะ
หรือว่าเริ่มต้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอพี่น้อง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเด้อ
ไปไปดูความงามกันเออ
มาดูความงามของมัน
มานี่
ทำไมคนต้องซื้อเชฟโรเลตทำไมเป็นที่ต้องการของตลาด
เออ
ทำไมจะต้องเอาตัวนี้ไปขับ
แงนครับผม
มันหล่อ
นะ
มันรวย
วัยรุ่นเรียก New Shape นะชอบจัดทรงยีราฟกัน
มันเท่ อ่ะ
เอออันนี้ก็จัดทรงแซดไปนิดหน่อยนะผม
ส่งแซด
ดูหน้านี่เป็น New Shape ตัวล่าสุดเลยนะผม
มีโครเมียม
แมนครับผมนะโคมไฟใส่กิ้งนะข้างในนี่เป็นโครงดำเรียบร้อย
สุดยอด จ้า จ้า
ช่องตัดหมอกสวย
ไม่มี ถ้า
เออ
อยากได้เอาให้ไหม
ได้
จัดให้เลย
นะครับผมดูเนื้อสีบางเดิมเพราะ
จ้า
มีบุกบักไหม
เสียงใส
มีบุกเข้าไปไหม
ไม่มี เสียงใสแก้วเลย
เออ น็อตล่วงไหม
ไม่มี
ไหนลองขยับดูช่วงล่างดิเย็ดอาร์ตไหม
โห
เย็ดอาร์ตไหม
อาร์ตสุด
ไม่ดักเย็ดอาร์ตไหม
ๆโอ้ย
โอ้
มันก็บอกว่าไม่ค่อยทองอะเนาะเออ
เออดักเย็ดอาร์ตไหม
ไม่เย็ดอาร์ตดิ
เออผมถ้าเย็ดอาร์ตแสดงว่าช่วงล่างเน่า
ช่วงล่างบุบ ช่วงล่างแบบโดนยำมา
เออต้องเรียกว่า
คันนี้ไม่โดนยำ
สมรภูมิหนักแต่คันนี้บ้านบางเดิม
เออ ผ่านสมรภูมิรบมา
ช่วงล่างไม่มีดังเย็ดอาร์ตนะผมล้อเดิมติดโรงงานเป็น ที อี สามเจ็ดเฮ้ยติดเจ้าของแต่งมา
ที่ เจ้าของแต่งมามีทีสามเอ็ดเอทีสามเจ็ดถ้าไม่ชอบทีสามเจ็ดเลือกลายได้ไหม
ครับผม เลือกลายได้นะผม
มีอะไรบ้าง
อาร์ อี สามสิบ ซี อี ยี่สิบแปดล้อเวลนะผมนะ
อาพี เอฟ วันก็มี
จัดไปพี่น้อง
จัดไปเลย
เออมาดูลาแม็กด้วยเนี่ย
ทักมาเลย จ้า
เอาน้องนัทตัวเล็กเข้าไปดีกว่ามา
อ่ะ ภายในนะคะ ไม่เชิงว่าเป็นสีดำ มันจะเป็นออกเทาๆ เข้มๆหน่อยอะ
เออ
คันนี้มาอยู่ที่แสนสองโลเท่านั้น
ไม้แท้นะ
ไม่แท้
อ่า
แน่นอน พวงมาลัยนะคะหก speed
เฮ้ยเกียร์เกียร์
เออ <laughs> เกียร์
เกียร์ speed
เกียร์หก speed นะคะ แล้วก็มีเป็นวิทยุธรรมดาให้เด้อ
อ่า
ตรงนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระ
ไอ้มันมันบลูทูธบลูทูธได้นะ
บลูทูธได้
บลูทูธได้นะ
ตรงนี้ใส่ของได้เยอะมาก ใส่แก้วน้ำใส่เอกสาร ใส่อะไรก็แล้วแต่อยากจะใส่อะไรก็แล้วแต่
เออ
อันนี้กระจกปรับข้างเป็นกระจกไฟฟ้าฟังให้ดี
เนี่ย แมน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวปรับไฟด้วยนะผม
จ้ะ
นี่มีไมโครโฟนข้างบนด้วย
เออ
อย่าหาว่าอย่างนั้นด้วยพี่น้อง
ไมไมโครโฟนมีไว้ทำอะไร
เอาไว้สั่งการหรือว่าคุยโทรศัพท์ก็ได้มันบลูทูธได้ด้วยแต่มันก็มีจอซื่อๆ
จ้า ได้ได้
เอาดูภายในพี่น้อง
ภายในนะคะ
นี่ อันนี้เบาะถอดไปซัก แตกรายงานเราหุ้มให้ใหม่
ดูห้องผู้โดยสารนะ
ใช่
ใหม่แล้วก็กว้างด้วย
อันนี้คือยังไม่ล้างนะ
ยังไม่ล้าง
ถ้ารถไม่สวยเราไม่ปล่อย
นี่บล็อกแม่แรงยังอะไรอยู่ครบ
บล็อกแม่แรงครบนะผม
ฝาประตูด้านข้างเป็นไง
น็อตเดิมทุกจุดรอยขันไม่มีรถสวยยันแชสซี
สังเกตได้เลยนะน็อตน็อตที่เคยขันมานะคะ ตรงนี้มันจะมน มันจะไม่เหลี่ยมแบบนี้สังเกตได้ง่ายๆนะ
ใช่
แล้วมันก็จะมีแบบว่าเป็นรอยสะเก็ด
เออ รอยถลอก
รอยถลอก
อันนี้มีไหม
ไม่มี
เออมา
สีเดิมไม่มีการ
ดูสีข้างบ้าง
ไม่มีการย้อมสีมา
ดูสีไอ้ดูเม็ดหน่อย ตีลังกามาไหมคันนี้ดึงได้ไหม
เม็ดอาร์ต เม็ดอาร์ตไม่เคยตีลังกานะ
เออ
เม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงาน
นี่ รถเดิมฝุ่นอยู่ครบนะผมเดี๋ยวจะหาว่าย้อมแมวพี่น้องนะ
อ่า บ่เคยหย่อมแมวเด้อ
เอาราคา ห้าพัน ไปใช้นะ
เอาไปเลย
สายทำมาหากิน
จ้า
ถูกใจไม่ว่ากันเพราะว่าเครื่องเดิมนะผมแต่ถ้าสายซิ่งนะเอาไปแต่งเอาไป
จ้า
reflash คุ้ม
เอาไปเลยคุ้มสุดๆ
นะผม เพราะว่าเครื่องสดมากพี่น้อง เฮ้ยเบิ้ลเบาๆไหม
เบาๆอ่ะ
เอาเบาๆก่อนนะผมนะ เออ
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยรถเดิม
พอ เสียงหวานมาก
เสียงหวานเสียงหวานพี่น้อง
อ่าเสริมแหนบให้ด้วยคันนี้ เห็นไหม บรรทุกของได้ สบาย
อ่า
จ้า ข้างในนะ
แบบเดิม
ดูได้เลย ตรงนี้นะคะ ไม่ได้บรรทุกของหนัก ตรงนี้จะไม่มีการเจาะรูมาไม่เคยใส่คอกเด้อ
แม็กไลเนอร์นะผมนะจากของโลโคโลโดโรงงาน
เออ
ไม่มีการจอดทำคอกรถบ้านบางเดิมแท้พี่น้อง
แต่เสียงเพราะนะ
เอออันนี้แบบเดิมเขาเรียกว่าดัดทรงนิดหน่อยนะครับผม
ใช่
นะ นี่ สลิงใช้งานได้ดี
ขวัญใจหนุ่มโรงงานนะ
กระแทก เออเนี่ย
ขับแล้วสาวติดตึมนะคันนี้
ตั้ง เออ สาวเขาเรียกอะไรนะ
เรายังชอบเลยอะเชฟอะ
หวานเลย มา
เออราคามันย่อมเยาด้วยไง
ชอบเชฟ แล้วบอกใครอยากตอนไหลน้องนัดออกเชฟเลย
แล้วมือหนึ่งมันไม่มีแล้วด้วยไง ประเด็นสำคัญแต่มือสอง
นี่ แล้วรถปีสิบเจ็ดนี่นะราคาอยู่แค่สามกลางๆถูกมากพี่น้องนะครับผม
บ้าไปแล้วราคาถูกมากนะคะคันนี้ สภาพยังใหม่ สภาพนางฟ้ามาก
อ่ะดูเดี๋ยวดูห้องเครื่องดีกว่า
อ่ะ อ่ะดูฝั่งนี้เด้อ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แหกให้ดูทุกทุกฝั่งนะคะ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อและคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแยกเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดรถผิดกฎหมายรถมีปัญหาเราไม่ขายนะคะ เราขายแต่รถสวยๆงามๆรถบ้านเด้อ อ่ะ ข้างๆนี่แบบว่าใสกิ๊บเลยไหนตรงไหนอีกอ่าแผ่นเพจของเชฟโรเลตจะอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีแผ่นเพจนะคะ ไม่มีการไม่มีสับไม่สามารถซื้อออกได้
เอา
สังเกตตรงนี้เวลาดูรถนะคะ
สายทำเกียร์ครับผมห้องเครื่องบางเดิมอันนี้ขาดแค่ฝาครอบเฉยๆแต่จะเปิดให้ดูว่านี่หัวฉีดแต่ละหัวนะผมไมเอี่ยมปลั๊กต่อตรงอยู่ครบข้อต่อนะผม mark อยู่นะนี่กรองอากาศไม่มีแกะนะผมปลั๊กสวิตช์อยู่ครบหม้อน้ำยานี่หม้อน้ำสำรองอยู่นี่เออเป็นยังไงนะผมสภาพอยู่ดีตรงขีดแน่นอนดูคานหน้าดูคานหน้าหน่อย
คานเดิม คานคานเดิมนะคะ
นะ อันนี้ร่องรอยตามการใช้งานด้วยพี่น้องอันนี้เป็นรอยเสารอยเสาค้ำ
รอยเสา
อ่า
นี่น็อตไม่มีการแกะนะใช่ไหมมันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงสวยอยู่ครบ ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนมา มันจะไม่มีเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงาน
ใช่ นี่หัวยางคุ้มนะผมอยู่ครบหาได้ยากนะสภาพอย่างนี้จะเลขไมล์หลักแสนสติ๊กเกอร์มอก
อยู่อยู่
ฝานะพี่น้องดู
สุดยอด
ไม่มีรอยเม็ดสีนะผมสภาพตามการใช้งานนี่สีฝากระโปรงสามารถจิกได้ก็คือว่า
จ้า จ้า สวยงาม
ใหม่มากสำหรับงบ ห้าพัน
บ้าไปแล้ว
ได้ไปก็คือคุ้ม
จ้า Chevrolet Colorado สองจุดห้า แอล เอส ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด เปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
หกหมื่น
ฮะ
สามแสนหกหมื่น
เฮ้ยสามแสนหกหมื่น
ใช่
ป้า
ถูกมาก
ด เฮ้ย
ราคากระบะ
ราคานี้แย่งกันเป็นแถวเลย
ฟังไม่ผิด
เอา
สามแสนหกหมื่นบาทเท่านั้น
โอนก่อนได้ก่อน
โอนก่อนได้ก่อน
โอนหลัง
รอไป
มาพี่น้อง
นั่งรอไปเลย
เอาผมเปิดราคาดาวมา
อ่ะ ดาววันนี้เพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
เท่านั้นหรือฟรีดาวไปเลย
มา
ฟรีดาวไปเลย
เครดิตดีฟรีดาว
เครดิตดีฟรีดาวเท่านั้นยังไม่พอ
จวดพี่น้อง
ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
ห้าพัน
ห้าพัน บาทเท่านั้น
ยังไม่พอ
เราแถมอะไรอีก
จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเสียค่าใช้จ่ายไหม
ฟรีถึงบ้าน โอนค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้
ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้านให้
ฟรี
เติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
และประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิล Smart อีก
หนึ่งปีเต็ม
จ้าแล้วปีปีหน้าค่อยไปผ่อนราคาเต็มไหม
นะครับผม เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันนี่ก็ถูกเพราะว่ารถใหม่รถสวยนะครับผมเกิดว่ารถมีปัญหาอะไรไม่มีเบิกอันที่เรา
เจ็ดพันบาทจิบจิบ จ้า
service ที่เราเอาราคาต้นทุนไปเลย
service ที่เรา เราออกรถวันนี้นะคะลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
หนึ่งคันไปเลยจ้า
คุ้มๆจุกๆนะผมพ่อแม่พี่น้องนะ
คุ้มสุดๆ เอาไปเลย
ก็ช่วงนี้วัคซีนยังเป็นซีโนแวคกันอยู่ไฟเซอร์ไม่เข้าแอสตรามีน้อยนะครับผมก็
จ้า
อะไรที่ช่วยเหลือกันไปประหยัดกันไปก็ช่วยได้
ช่วยได้เลย
นะครับผมโอนจอเพียงแค่
พันเดียวเท่านั้นเด้อ
นะครับผม
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะคะที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ากดแชร์ไปแล้วแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลยสามพันบาท
สามพันบาท
และ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆนะคะลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัว
ฟรีฟรี
ใช่ แล้ว เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะซื้อจะจอง ลิงก์ไลน์ Facebook จะอยู่ด้านบน ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่างเด้อแล้วก็ฝากกดติดตามกด
แมนครับผมนะ
subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยจ้า
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้ำพี่น้องอ่ะโอเคไปยัง
จ้า เชฟโรโลเชฟโรเลโคโลราโด สองจุดห้า แอลเอส
นิวเชฟวัยรุ่นซิ่งจัดไป